มาลูกมา ไปแล้วค่ะวิ่งแล้วไปลูกไปลูก มาแม่พามานี่ ไหนอะลูก ทิ้งขยะกัน มาวิ่งมา อะ มาค่ะลูกมา สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
โอ้อ้วนไปทำยังอ่ะอ้วน
ยังค่ะเดี๋ยวรอหมอรอคิว
เหรอคะ
ยังไหมค่ะ ยังไม่ได้ทำ
อ๋อ ใช่โถสงสารนี่จะได้หมด
นี่นมน้ำเขายังให้ให้เขายังให้นมลูกอยู่
ต้องให้ให้ให้ลูก
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวไปทำเดี๋ยวลูกไม่ได้กินเดี๋ยวจะตายหมอเขาบอก
เดี๋ยวตายหมด
เพราะเดือนเดือนเมษา ค่ะ พาเขาไปข้างหลังก่อนค่ะ
ค่ะไปเถอะลูกไป
ค่ะอ้วนมา
ไปลูกไปแล้วไป
ข้างบนก็มีแม่หมออ้วนมาลูกอยู่ไหนลูก สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ